ค่ะสำหรับวันนี้เรามาต่อกันเรื่องนโยบายทางเศรษฐกิจของรัฐบาลแล้วเหลืออีก2นโยบายนะคะก็คือนโยบายการคลังกับนโยบายเศรษฐกิจระหว่างประเทศอ่ะมาดูนโยบายการคลังก่อนนโยบายการคลังจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร รายรับ รายจ่าย ของรัฐบาล ซึ่ง ในหัวข้อนี้มันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการจัดหารายได้ของรัฐบาลการบริหารรายจ่ายของรัฐบาลและก็การเพิ่มหรือการลดหนี้สาธารณะอ่ะมาดูอันแรกก่อนการจัดหา รายได้ของรัฐบาล การจัดหารายได้ของรัฐบาลนะคะอ่ะ เรารู้แล้วว่ารัฐบาลมีรายได้มาจากอะไรบ้าง ก็คือ ภาษีถ้าสมมติว่ารัฐบาลอยากได้ เงินเยอะๆรัฐบาลก็ทำอะไรลูก เพิ่มภาษี แต่การเพิ่มภาษีไม่ใช่ว่าโหรัฐบาลอยากได้แล้วเพิ่มภาษีมันก็จะมีผลกับราคาสินค้าและบริการเพราะฉะนั้นก็จะมีการเพิ่มภาษีใน ความเหมาะสมอย่าง สินค้าประเภทต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีภาษีแต่ละสินค้าประเภทอย่างในประเทศไทยสินค้าที่เสียภาษีเยอะที่สุดก็คือพวก เหล้าบุหรี่อะไรพวกนี้จะเป็นสินค้าที่เสียภาษีเยอะที่สุดอันนี้คือรายได้ของรัฐบาล อันที่สอง อย่างสมมุติเอาเดี๋ยวครูอธิบายภาษีก่อนถ้าสมมุติว่าเงินในระบบเศรษฐกิจมันมากมันเกิดภาวะเงินเฟ้อใช่ไหมคะที่เราเรียนมาเพราะฉะนั้น พอมันเกิดภาวะเงินเฟ้อปุ๊บเงินในระบบเศรษฐกิจมันมากรัฐบาลต้องดึงเงินเข้าระบบเศรษฐกิจให้มันต้องดึงเงินเข้ารัฐบาลเพื่อให้เงินในระบบเศรษฐกิจมันน้อยลงเพราะฉะนั้นรัฐบาลจะใช้มาตรการการ เพิ่มภาษี เงินก็จะเข้ามาในระบบเพราะฉะนั้นเงินที่มันมากก็จะน้อยลงแต่ในทางตรงกันข้ามถ้าเงินในระบบเศรษฐกิจมันน้อยลงมันก็จะเกิดภาวะเงินฝืดพอมันเกิดภาวะเงินฝืดรัฐบาลก็จะต้องมีมาตรการ ลดภาษี ลดภาษีเพื่ออะไรคะเพื่อให้เงินมันอยู่ในระบบเพิ่มมา ไม่จัดเก็บภาษีน้อยลงเงินมันก็จะเพิ่มขึ้นมากในระบบอ่ะต่อไปการบริหารรายจ่ายของรัฐบาลรัฐบาลมีรายจ่ายอะไรคะ รัฐบาลก็มีรายจ่ายพวก สร้างโครงการนู่นนี่นั่นต่างๆอะไรเงี้ยที่เป็นรายจ่ายของรัฐบาลให้กระทรวงต่างๆจัดสรรกระทรวงต่างๆอย่างเราเรียนหนังสือเงี้ยเราได้รับจัดสรรอย่างนโยบายเรียนฟรีที่เราได้รับจัดสรรค่าหนังสือแล้วก็ ค่าอุปกรณ์การเรียนแล้วก็ค่าเสื้อผ้าอะไรเงี้ยการบริหารรายจ่ายของรัฐบาลทำยังไงก็คืออย่างสมมุติว่า ระบบเศรษฐกิจเกิดภาวะเงินฝืดสมมุตินะคะสมมุติว่าระบบเศรษฐกิจเกิดภาวะเงินฝืดก็คือเงินในระบบเศรษฐกิจมีน้อยมันก็เกิดภาวะเงินฝืดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น รัฐบาลจะทำไงให้เงินมันเข้าไปอยู่ในระบบมากขึ้นก็อาจจะสร้างโครงการขึ้นมา สร้างโครงการนู่นนี่นั่นเช่น รถไฟฟ้าอะไรเงี้ยอย่างล่าสุดอย่างโครงการคนละครึ่งอย่างเงี้ย รัฐบาลก็ ให้ประชาชนลงทะเบียนแล้วก็ จ่ายครึ่งหนึ่งแล้วก็รัฐบาลจ่ายให้ครึ่งหนึ่งเงี้ยก็เหมือนเป็นการกระจายรายได้แล้วก็ให้เงินในระบบเศรษฐกิจมันมีหมุนเวียนมากขึ้นหรือถ้าเป็นโครงการเช่นโครงการสมมติว่า โครงการสร้างรถไฟฟ้าอะ รัฐบาลออกสร้างรถไฟฟ้ามาในกรุงเทพสมมุติว่าพอเราสร้างการสร้างรถไฟฟ้าเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นลูกเกิดการจ้างงานนั่นหมายความว่าพอมันจ้างงานคงไม่ได้จ้างแค่คนแค่คนสองคนก็เป็น10คน20คนก็จะมีรายได้มีอะไรเงี้ยเงินในระบบเศรษฐกิจมันก็จะมีเพิ่มมากขึ้น ต่อไปการเพิ่มหรือลดหนี้สาธารณะหนี้สาธารณะคืออะไรหนี้สาธารณะคือหนี้ที่รัฐบาลไปกู้เงินมา พอรัฐบาลไปกู้เงินมานั่นหมายความว่าทางประเทศเราก็ร่วมกันใช้หนี้ประมาณนี้ รัฐบาลไปกู้เงินมากู้จากไหนได้บ้างแหล่งเงินกู้มีทั้งในประเทศและต่างประเทศอย่างในประเทศก็กู้พวก ธนาคารพาณิชย์ ธนาคารพาณิชย์ไม่ใช่ธนาคารไทยพาณิชย์นะลูกธนาคารพาณิชย์เช่นธนาคารกรุงไทย กรุงศรี นางกรุงศรีธนาคารไทยพาณิชย์ ซึ่งธนาคารพาณิชย์เนี่ยธนาคารพวกนี้ที่ครูบอกมาก็คือมันคือธนาคารพาณิชย์ ถ้าเงินกู้ที่รัฐบาลกู้เงินมาจากนอกประเทศก็คือพวกเคยได้ยินคำว่า World Bank ไหมลูกธนาคารโลก หรือ IMF อันเนี้ยก็คือเป็นแหล่งที่ ธนาคารรัฐบาลกู้เงินมาเพราะฉะนั้น แน่นอนลูกการจะเพิ่มหรือลดหนี้สาธารณะมันก็ขึ้นอยู่ว่าณตอนนั้นประเทศเราต้องมีค่าใช้จ่าย มากไหมถ้ามันมีเยอะเรามันไม่พอมันก็ต้องเกิดการกู้เพราะฉะนั้นอันเนี้ยจะเป็นนโยบายการคลังก็คือการหารายได้การบริหารรายจ่ายแล้วก็การเพิ่มลดหนี้สาธารณะมาดูอีกอันหนึ่งนะคะเป็นนโยบายเศรษฐกิจระหว่างประเทศนโยบายเศรษฐกิจระหว่างประเทศแน่นอน ประเทศ2ประเทศประเทศ A กับประเทศ B เงี้ย2ประเทศ มีการติดต่อกันแน่นอนเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่นโยบายจะเป็นเรื่องการค้าการกู้ยืมเงินการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีต่างๆหลักๆที่สำคัญเลยนะคะก็คือ อันแรก มาตรการด้านการค้าแบบคุ้มกัน นักเรียนเคยได้ยินคำว่าการค้าเสรีไหมคะ นั่นแหละ การค้าเสรีมันจะตรงกันข้ามกับการค้าแบบคุ้มกันการค้าแบบคุ้มกันคืออะไร การค้าแบบคุ้มกันก็คือเหมือนสมมุตินะคะ ประเทศ A ต้องการจะผลิตสินค้าไปขายให้ประเทศ B ตอนอยู่ประเทศ A ขายในราคาครูเอาเป็นเงินไทยแล้วกันนะ ในราคา100บาทสมมติว่าใน100บาท ต้องการไปส่งขายในประเทศ B มันจะระหว่างทางที่มันผ่านการส่งขายการผ่านการขนส่งไปเนี่ย เราเรียกว่า ต้องเสียภาษีศุลกากร เพราะฉะนั้นได้หมายความว่าสินค้าเมื่อไปอยู่ที่ประเทศ B มันจะใช่100ไหมคะ ไม่ใช่ มันก็ต้องมีการบวกภาษีเพิ่มอาจจะเป็น200 ประชาชนในประเทศ B จะซื้อสินค้าเยอะไหมคะ ก็จะซื้อสินค้าน้อยเพราะว่าราคามันแพง นั่นแหละ มันก็คือเป็นมาตรการการค้าแบบคุ้มกัน เพราะอะไรจะต้องมีการเสีย เพื่อป้องกันอะไร เพื่อป้องกันไม่ให้ประเทศ A สมมตินะ ไม่ให้ประเทศ A ส่งสินค้าไปขายประเทศ B ได้แบบ เสรี ถ้าประเทศ A ส่งสินค้าไปได้อย่างเสรี ประเทศ B ก็ซื้อสินค้าประเทศ A โดยที่ไม่ได้สนใจสินค้าในประเทศของตัวเอง เพราะฉะนั้น เกษตรกรหรือนักธุรกิจประเทศตัวเองก็จะขายสินค้าไม่ได้เนี่ยเราไปเรียกว่า มาตรการการค้าแบบคุ้มกันจะเป็นการเก็บอากรขาเข้า แบบเมื่อกี้อะลูกภาษีศุลกากรก็คือ โอเค ประเทศ A เจ้าของมาขายประเทศ B ได้นะ แต่คุณต้องเสียภาษี พอเสียภาษีปุ๊บ เขาจะมาขายในประเทศที่สมมุติว่าเขาจะมาขายในประเทศเรา เขาก็ต้องบวกราคาเพิ่มไปอีกเพื่อให้ตัวเองได้กำไร อ่ะ อีกอันหนึ่งการกำหนดโควต้าการนำเข้า การกำหนดโควต้าการนำเข้าก็คือเราจะต้องสมมติว่าประเทศเราเงี้ยจะต้องกำหนดโควต้าการนำเข้าข้าวเปลือก เพราะอะไรคะ ถ้า เรานำเข้าข้าวเปลือกมาเยอะๆ แล้วสมมุติว่าข้าวเปลือกข้างนอกมันราคาถูก คนในประเทศก็จะไปซื้อ ข้าว จากประเทศที่นำเข้ามา นั่นหมายความว่าเกษตรกรไทยจะขายข้าวได้ไหมคะ ก็ไม่สามารถขายข้าวได้อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นรัฐบาลก็เลยต้องกำหนดโควต้าการนำเข้า ต่อไป การกำหนดอากรขาออก ก็คือการเก็บภาษีขาออก คนไทยจะส่งสินค้าไปขาย สมมติว่าคนไทยจะส่ง กุ้งแช่แข็งไปขายประเทศจีนสมมุตินะ เพราะฉะนั้น รัฐบาลก็จะต้องเก็บภาษี เพราะฉะนั้นนักธุรกิจของคนไทยที่จะส่งกุ้งไปขาย ก็ต้องเสียภาษีแล้วก็ต้องไปขายที่จีนในขณะนั้น ในราคาที่เพิ่มขึ้น ทำไมต้องเก็บภาษีขาออก ถ้าเราไม่เก็บภาษีขาออก สมมติว่านักธุรกิจขายกุ้งในประเทศจีนดีมาก ขายราคาถูกคนจีนซื้อเยอะมากๆ กลายเป็นว่าคนในประเทศ ขาดแคลนกุ้งอย่างเงี้ย คนในประเทศไม่ได้มีกุ้งกินอะไรประมาณนี้ลูก ต่อไปมาตรการการกำหนดโควต้าการส่งออกเหมือนกันลูก รัฐบาลก็จะกำหนดว่าประเทศไทยจะต้องส่งออกปีนี้ส่งออกทุเรียน ได้แค่ 30 ตัน สมมุตินะได้แค่30 ตันเพื่ออะไรเพื่อคนในประเทศก็ยังมีทุเรียนกินไม่ใช่ว่าส่งขายออกอย่างเดียวโดยที่คนในประเทศต้องซื้อทุเรียนในราคาแพงกินอย่างเงี้ยต่อไปมาตรการการเงินระหว่างประเทศอันนี้ จะ อันนี้นิดนึงนะลูกมาตรการการเงินระหว่างประเทศจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การลดค่าเงินหรือการเพิ่มค่าเงินสมมุตินะเดี๋ยวครูลบอันนี้แป๊บนึง เราจะอย่างค่าเงินที่เราใช้เป็นมาตรฐานทั่วโลกเลยก็คือดอลลาร์สหรัฐใช่ไหมอย่างปีนี้ ปี63เดี๋ยวครูดูข้อมูลปี63ล่าสุดอะ ปี64ล่าสุดนะประมาณ1บาทเดี๋ยวนะ29.9อะไรสักอย่างเนี่ยลูกประมาณ บาท เท่ากับ1ดอลลาร์สหรัฐก็ตีว่าประมาณ30บาทเท่ากับ1ดอลลาร์สหรัฐแต่ถ้าสมมุติว่า ผ่านไปเรื่อยๆผ่านไปอีก 2-3 เดือนก็ขึ้นเป็น40บาทเท่ากับ1ดอลลาร์สหรัฐนั่นหมายความว่าค่าเงินของไทยเป็นไงคะเราเรียกว่าค่าเงินของไทยลดค่าเงินของไทยมันลดลง ยกตัวอย่างง่ายๆสมมุติว่า เราจะซื้อเสื้อ1ตัวเนี่ย ในราคาสมมุติว่า1ดอลลาร์สหรัฐณวันนี้นะราคา1ดอลลาร์แต่ถ้าสมมุติว่าเราตัดสินใจเราเก็บเงินก่อนเราตัดสินใจซื้ออีก2เดือนข้างหน้า อาจจะขึ้นเป็น อาจจะ ขึ้นเป็นค่าเงินไทยมันก็จะเพิ่มขึ้น เหมือนเราตอนแรกเราต้องใช้เงินแค่ ดอลลาร์สหรัฐเหมือนตอนแรกเราใช้เงินแค่30บาทแต่พออีก 2-3 เดือนเราเก็บเงินเราต้องใช้เงินไทยถึง40บาทในการซื้ออันเนี้ยแสดงว่าค่าเงินบาทของไทยมันเป็นไงคะลดลงเพราะฉะนั้นมันก็จะเกี่ยวกับอัตราแลกเปลี่ยนระหว่างประเทศ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับค่าเงิน สำหรับนโยบายทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศก็จบแค่นี้นักเรียนมีอะไรสงสัยสามารถสอบถามครูได้นะคะ